ตอนนี้สีแดงนี่แม่งลำบากอะ ชะตากรรมเนี่ยนะหัวหน้าพรรคก็ติดคุกไปแล้ว นะหัวหน้าพรรคตัวจริงนะติดคุกก็ทักษิณเนี่ย ลูกสาวหัวหน้าพรรค หัวหน้านอมินีก็โดนศาลสั่งปลดไปเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านก็ลำบากอำนาจก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี คือเพื่อไทยตอนนี้ก็คือตกต่ำสุดๆนะครับตรงข้ามกับพรรคน้ำเงินนี่โอ้โหดีวันดีคืน นะครับดีวันดีคืนกระแสก็ดีเงินก็ถึง นายทงนายทุนที่เคยอยู่เพื่อไทยแม่ก็ย้ายไปอยู่กับน้ำเงินหมด นะครับเออนะฮะเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหน้ำเงินนี่ นะครับทั้งบ้านใหญ่ทั้งกระสุนทั้งกระแสดีหมด นะครับเราต้องพูดความจริงนะฮะ นะครับต้องอยู่กับความจริงว่าน้ำเงินนี่เขาแรง อืม มีคนบอกอย่าเพิ่งดูถูกเขาค่ะคนรักก็มีอ่านะครับอย่างน้อยๆมีหนึ่งคนแล้วบัวลอยครับ นะครับนะผมไม่เคยดูผิดนะครับดูถูกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยตกต่ำ ก็จะพูดทุกวันเนี่ยจนกว่าเขาจะดีขึ้น นะครับประชาธิปัตย์ก็ตกต่ำครับ นะผมไม่เคยดูผิดนะ พรรคนี้ตกต่ำลงไปเรื่อยๆครับ ดูจากผลสำรวจดูจากคนย้ายออกจากพรรคนะเพื่อไทยตอนนี้ตกต่ำเราไม่ดูถูกนะครับเราดูดูเราไม่ได้ดูเราไม่ได้ดูผิดนะเราดูถูก ตกต่ำเรื่อยๆครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าจะทำอย่างไร นะถึงจะกลับมาได้ นะครับเออนะฮะนะครับเข้าใจนะลีน่าจังเชียร์เพื่อไทย นะมีคนบอกว่าน่าจะให้ลีน่าจังเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเป็นนายกคนต่อไปผมว่าดีนะ ผมว่า เอฟ ซี ก็เยอะนะลีน่าจัง นะครับนะเข้าใจนะ บางคนบอกอะไรส้มลงมากๆอ๋อ พรรคส้มนี่ไม่ต้องห่วงเขาเลยครับ นะครับเหตุไม่ต้องห่วงก็คือว่าอะไรคนเลือกส้มไม่มีเปลี่ยนแปลง รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นคนรุ่นใหม่ นะคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่กินข้าวกันหญ้าเยอะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกินแล้วคนรุ่นใหม่เบื่อ นะครับนะเออหญ้าก็เป็นของควายไป นะครับเพราะนั้น นะครับพรรคส้มนี่ไม่ต้องห่วงครับผลสำรวจวันนี้ส้มก็มาเบอร์หนึ่ง นะครับคะแนนนำทุกอย่างเพราะนั้น นะครับนะขอให้สบายใจได้อ่าเบงเบลคนบอกอวดรู้นะครับนะ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ ความตกต่ำของพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพวกนี้เขาอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยเขายอมรับ นะครับเขาอยู่กับความจริงเขาพัฒนาพรรคกันแต่พรรคเพื่อไทยนี่ก็ต้องต้องต้องยอมรับว่ามันตกต่ำนะครับอืมบ้านสมบ้านผมส้มทั้งบ้านเห็นนะนะครับเห็นนะ นะครับจริงครับทนายอยู่กับความจริงครับ นะครับอยู่กับความจริง นะฮะถ้าเรายังถ้าเราไม่อยู่กับความจริงเราจะลำบาก นะครับอยู่กับความจริงเราไม่ชอบส้มนะครับนะเห็นนะไม่เป็นไร ไม่ชอบส้มก็กินองุ่นลิ้นจี่อะไรก็มีนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องยอมรับความจริงว่า ผลการสำรวจวันนี้ก็คือเพื่อไทยตกต่ำครับ ตกต่ำตั้งแต่แคนดิเดตนายกนะครับนโยบายเอ่ออะไรต่างๆตกต่ำทุกอย่างครับ นะครับเข้าใจนะ นะฮะนี่แหละครับนี่ล่าสุดนะครับห้านาทีที่ผ่านมาเขาบอกว่าสวนดุสิตโพลนักการเมืองที่ประชาชนคิดว่ามีบทบาทโดดเด่นในเดือนกันยาปีหกแปด แบ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านอืมนะครับ นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลอนุทินอันดับหนึ่งเลยครับ อืมอนุทินอนุทินอันดับหนึ่งฝ่ายค้านครับ นะครับที่โดดเด่นนะครับก็คือใครฮะนักการเมืองฝ่ายค้าน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับหัวหน้าเท้งแห่งพรรคส้ม นะครับไม่มีพรรคเพื่อไทยเลยเพราะว่า นะประชาชนมองว่าเพื่อไทยนี่ไม่ใช่ฝ่ายค้าน ก็มองว่าเป็นอะไรเป็นฝ่ายแค้น <coughs> นะครับนะฮะนี่นะนี่ครับ สวนดุสิตโพลเมื่อเก้านาทีที่ผ่านมานะครับนะนะครับว่าถ้าฝ่ายรัฐบาล บทบาทโดดเด่นก็คืออนุทิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฝ่ายค้านหัวหน้าเท้ง ณัฐพงศ์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็ใครฮะ นะลักษณกรองลงไปคือใครครับผลิตครับสามคนไอติมไม่มีพรรคเพื่อไทยเลยเท่ากับว่าในการสำรวจเนี่ยไม่มีเพื่อไทยนี่อยู่ในใจของประชาชนนะนะครับเข้าใจนะ อืม นะฮะเข้าใจนะ นะครับเพราะนั้นก็ เอฟ ซี เพื่อไทยก็ฟังไว้ ถ้าเราอยากจะไปต่อเนี่ยเราต้องอยู่กับความจริงว่าประชาชนเขาไม่เอาแล้วเราก็ต้องคิดว่าเออจะทำยังไงวะกระแสมันตกต่ำ ยอมรับไปเลยว่าตกต่ำประชาธิปัตย์ก็ยังยอมรับเลยอะเหลือเพื่อไทยพรรคเดียวเนี่ย นะครับสทร เป็นยังไงบ้างอืมอ่านะครับนะชัดเจนนะ อ่านะครับอย่าไปอินกับพวกสสสอบตกมากอ๋อ นี่บางคนบอกสำรวจใครครับอ่า เลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษใครนำเพื่อไทยกับภูมิใจไทยก็ว่ากันไปนะครับชัดเจนนะ นะครับอยู่กับความจริงครับรายการจานเดนี่คือความจริงเราไม่เข้าข้างใคร อยู่กับความจริง นะครับนะอยู่กับความจริงนะนะครับผลสำรวจเนี่ยมันสามารถชี้คะแนนนิยมได้ นะเพียงแต่ว่าพรรคบางพรรคอาจจะยอมรับความจริงไม่ได้ นะมันเศร้าความจริง นะฮะอืม อืมพรรคเศรษฐกิจก็น่าสนใจนะครับ นะครับก็ว่ากันไป มันก็จะมีพรรคที่ตั้งขึ้นมาเป็นพรรคเฉพาะกิจเชียร์ทหารครับ ล้อมรั้ว นะครับปิดด่านรักชาติรักแผ่นดิน นโยบายมีแค่นี้เขาเรียกพรรคเฉพาะกิจพวกเชียร์ทหารนะ สมัยก่อนทหารก็ยึดอำนาจเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่ก็ส่งคนมาตั้งพรรคเป็นพรรคทหาร แล้วก็เชียร์อย่างเดียวครับรักชาติรักแผ่นดินนะปลุกกระแสรักชาติพรรคแบบนี้ก็เรียกพรรคเฉพาะกิจ นะครับไม่ใช่พรรคที่แบบยาวอะไร อืมพี่เดชาหน้าสดใสนะครับ นะครับนะนะครับ นะนี่อะไรครับสายันนะครับ นะนะครับสนธิจะลงนายกหรือเปล่าเห็นวันนี้สนธิกับนะครับชูวิทย์ นะครับสนธิเขาฟ้องผมหมิ่นประมาทเขาก็อ้างชูวิทย์เป็นพยานเท่ากับพยานโจทก์ก็มีสนธิกับชูวิทย์สู้กับผมผมก็ฟ้องสนธินะ นะครับผมก็อ้างนักข่าวเหมือนกัน อืม รักชาติก็ยังดีกว่าเกลียดชาติอ่าไม่เป็นไรครับนะครับคือพรรคทหารนี่ก็คือพรรคเฉพาะกิจ นะเฉพาะกิจนะฮะก็ช่วงนี้ก็โหนกระแสชายแดนไป รักชาติอย่าอย่าอย่าคลั่งชาตินะ รักชาติพอสมควรอย่าไป นะครับนะนะอย่าไปคลั่งชาติ รักชาติอย่าคลั่งชาติดูเนี่ยผู้หญิงชาวเขมรจำได้ไหมที่ญี่ปุ่นเนี่ยเจ้าของร้านอาหารเขมรร้านอาหารไทยเวียดนาม ดัน คลั่งชาติ เกินไปขาดสติ นะครับเอาธงชาติไทยมาทำเป็นพรมเช็ดเท้าไปไง ร้านก็เจ๊งไปเลย นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นรักชาติอย่าคลั่งชาติ นะครับนะเชียร์ทหารก็เชียร์ไปแต่อย่าเกินเลยนะครับด่าเข้าไปด่าเข้ามาอะไรที่มันเกินเลยไปก็ มันก็จะทำให้ประเทศเราเสียหายตัวเองเราก็เสียหายดูกรณีสาวเขมรเนี่ย นะครับเป็นไงฮะเป็นเจ้าของร้านอาหารเขมรร้านอาหารไทย นะครับทำไปทำมาเอาธงชาติไทยไปทำผมเช็ดเท้าผมเช็ดตีนเป็นไง นะครับคนญี่ปุ่นเขาก็เลยไม่กินข้าวเลยร้านเจ๊ง นะครับเพราะฉะนั้นอย่าคลั่งชาตินะ อย่าคลั่งชาติ นะครับนะแซะทหารได้ไม่ได้ครับ นะครับประเทศเราระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่กัมพูชาเราแซะได้ นะครับอืมไม่ไม่ต้องกลัวนะครับทหารก็ไม่มาจับหรอกครับประเทศเราทหารใจดีน่ารักเราเชียร์ทหารที่ นะครับปกป้องประเทศชาติส่วนทหารประเภทปล่อยให้ เขมรบุกรุกอยู่ในประเทศไทยมา สามสี่สิบ ปีแถวแถวบ้านหนองจานนั้นน่ะ อ่าอันนั้นเราไม่เชียร์ ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยให้เขมรบุกรุกประเทศไทยมายาวนานนะครับอ่าพวกพวกทหารใหญ่ๆตัวโตในอดีตอันนั้นเราไม่เชียร์เชียร์เฉพาะปัจจุบัน นะครับเราไม่ต้องคลั่งชาตินะครับ ไม่ต้องคลั่งไม่ต้องคลั่งนะฮะ ไม่ <coughs> ต้องคลั่งชาติรักชาติได้แต่อย่าคลั่งชาติ ทหารเก่าๆสมัยก่อนเนี่ยทำไมปล่อยให้เขมรบุกไทยอ่ะพี่น้องไม่ถามทหารดูอ่ะ ทหารรุ่นก่อนๆนะ นะครับอืมนะครับนี่ก็หวังรัฐบาลนะครับคนละครึ่ง นะครับนะรัฐบาลอยู่สี่เดือนผลงานชัดเจนเลย เอฟ ซี เพื่อไทยนี่แบบลมออกหูเลย นะอนุทินอยู่สี่เดือนเนี่ยผลงานบานเลย นะเชื่อดิยิ่งผลงานดีนะคะแนนก็เยอะครับ นะครับแซงเพื่อไทยอ่ะ เพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ลำบากนะตอนนี้นะลีน่าจังจะลงปาร์ตี้เพื่อไทยลีน่าจังจะลงสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคเพื่อไทยดีครับดีครับผมว่าพี่ลีน่านี่น่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะเพราะว่าแกปากแจ๋วเลย ฟังพี่เดแล้วคิดให้เป็นคนฉลาดอืมนะครับนะเห็นนะตรงไปตรงมาเป็นไงฟังแล้ว อืมว่ากันไปนะครับอืม อะไรกันเนี่ยครับจุกรูจุกรูนะอืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ นะฮะ นะครับแล้วก็รอลุ้นผลเลือกตั้งนะ นะครับเลือกตั้งซ่อมมันวัดอะไรไม่ได้หรอกมันแล้วแต่ว่าใครเป็นบ้านใหญ่ใครแจกใครแจกถึงกระสงกระแสช่วยอะไรไม่ได้หรอกเลือกตั้งซ่อมเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งบ้านใหญ่สองแจกถึง เพราะฉะนั้นก็สูสีระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะเราก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะแต่ถ้าเพื่อไทยแพ้เนี่ย แมวเลยนะ แมวเลยจบเลยนะเขาก็ น้ำเงินขยี้ยับเลยอะ เท่ากับว่าทางอีสานนี่จบเลยนะเรียบร้อยสมัยหน้าไม่รู้เหลือกี่คนเนี่ย ลำบากครับอืม